สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำที่ดินหัวหินนะครับผม วิวสวยด้วยนะครับ ติดลำธารและทางสาธารณะนะครับ อากาศดี ขายไร่ละ 850,000 บาทนะครับ ขายที่ดินสวยๆนะครับผมจำนวน 1 แปลงใหญ่นะครับ เป็นที่ดินโฉนดที่ดินนะครับ ตั้งอยู่บริเวณเขตเทศบาลซอย 3 นะครับ ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ เนื้อที่ 32 ไร่ 1 งาน 12 ตารางวา ด้านข้างติดคลองธรรมชาตินะครับ ด้านหน้าเป็นวิวภูเขาเขียวชอุ่มเลยนะครับ สามารถมองเห็นภูเขาอย่างสวยงามได้ 180 องศา อากาศเย็นสดชื่นครับ เย็นสบาย รับลมเย็นได้ตลอดเวลานะครับ ในพื้นที่ดินมีต้นไม้เป็นจำนวนมาก หน้าที่ดินถนนทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับ เป็นลาดยาง ถนนกว้าง 8 เมตรนะครับ การเดินทางไปยังที่ดินสะดวกสบายครับ มีตำแหน่งพิกัดที่ดิน พิกัด GPS อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถนำรหัส GPS ไปใส่ค้นหาดูได้เลยครับ หรือคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ บริเวณที่ดินอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ เช่น วัดห้วยมงคล 5 กิโลเมตรนะครับ ไร่องุ่นหัวหินชิว 14 กิโลเมตร ใกล้สนามกอล์ฟ 17 กิโลเมตรนะครับ ฟาร์มแกะหัวหิน และสวนน้ำสนามกอล์ฟ 18 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากชายหาดหัวหินเพียงแค่ 20 กิโลเมตรนะครับ ขออภัยนะครับ ห่างจากชายหาดหัวหินเพียงแค่ 20 กิโลเมตร ห่างน้ำตกละอู 40 กิโลเมตรนะครับ ขายไร่ละ 850,000 บาทครับผม สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ หรือจะนัดดูที่ดินก็สายตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ สามารถคลิกตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ แล้วรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ